สวัสดีจ้ะคุณผู้ชม ยายชื่อยายน้อยนะ <laughs> จำชื่อยายเอาไว้ให้ดีๆนะ <laughs> วันนี้ยายจะมาแนะนำเด็กๆ <laughs> เขินจัง เปิดตัวหนัง ว่างั้นเหอะ <laughs> อย่าลืมติดตามยายน้อยด้วยนะ ยายน้อยอยู่ในเต็ดไง <laughs> ได้ดูตอนที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ยายก็เลยจะพามาดูนักแสดงของยาย เอาเปิดตัวก่อน ใครนะที่ลงแข่งนัดแรกแล้วแพ้ แพ้ใครไม่แพ้ แพ้เวียดนามซะด้วย <laughs> ผู้สร้างทำไมใจร้ายเนาะ แต่ถ้าอยากรู้ ต้องชมต่อเพราะอะไร <laughs> อ่ะมีใครบ้าง ออกมาทักทายคุณผู้ชมที่น่ารัก ให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยสิ มีทั้งนักเตะต่างชาติ งั้นเราคนไทย มาช่วยบอกกล่าวให้โลกรู้ วัฒนธรรมดีๆ มีอะไรบ้าง ออกมาเลยลูก <laughs> แพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แพ้วันนี้พรุ่งนี้ก็ชนะได้นะ ยายอยากให้ออกมาเผยแพร่วัฒนธรรมไทย สิ่งสวยงามให้โลกรู้ มาออกมาออกมาเลยลูก วันนั้นยายดูถ่ายทอดทางช่องแบกกล้องท่องฝันด้วยนะ
ไปสิเพื่อน ออกไปข้างหน้า นายทำได้ อืม โอเค โอเค เอาตามนายว่านะ เราจะออกไปข้างหน้า แต่มันขาสั้นๆนะ ยาย ผมมาแล้วครับ
ดีดีลูก อย่างนี้สิ เรียกลูกผู้ชาย เรามีการทักทายที่สวยงาม ไปมาลาไหว การไหว ทำให้อะไรร้ายๆลดลงได้หรือ ทำให้เราเป็นคนอ่อนโยน น่ารัก อ่ะ เริ่มเลยลูก พนมมือ ประกบกันสองข้าง แล้วก้มศีรษะลงนานนานนเป็นการทักทายผู้อาวุโสที่ถูกต้องแล้วลูก <laughs> จะได้อยู่เย็นเป็นสุขไง <laughs> เรามีนักเตะต่างชาติด้วยสิ ไหนลูกลองพาพวกเขาทำความเคารพทักทายด้วยการสวัสดีสิ ทั้งมาดามพิมพ์ พ่อฝรั่งอันอะไรนะ อันโตนิโอ และเจเจเจจินโย <laughs> ลองสิลูกที่ต่างชาตินี่ยายไม่สันทัด น่าน่าน่าแหละแหละสวยงามลูก อยู่เมืองไทยไหว้เป็นนะพ่อคุณ ใครๆก็รักจำไว้นะ มือไม้อ่อน ยกมือทักทายสวัสดี เป็นการแสดงออกอย่างมีสัมมาคารวะ ใครเห็นใครก็รัก แต่ต้องทำมาจากจิตใจนะ ไหนพ่อเจ๊เจ๊อะไรนะ เจ๊ชินโย ลองทำสิลูก มาอยู่เมืองไทยก็ได้มีคนรัก นานและพนมมือสองมือขึ้น แล้วก้มลงโอ้สุดยอดสุดยอดแม่ฝรั่ง โอ้ไม่ใช่สิเนาะบราซิล <laughs> มาพ่ออิตาลีอะไรนะอันอันอันโตโตนิโอเนาะลองสิ โชว์ความน่ารักแบบคนไทย ให้คนทั่วโลกเห็นที่ว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมการทักทายด้วยการสวัสดี นั่นมันงดงามเพียงใด Very good โอ้ยดีมากเลยลูกเอ้ย อ่ะเด็กๆคนไทยดูเอาไว้นะฝรั่งเขายังทำได้ การไหว้เป็นเรื่องที่สวยงาม อย่าเป็นคนมือไม้แข็งนะ จำยายไว้นะ <laughs> เป็นไงบ้างนะคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามเรื่องของยายนะ ยายน้อยยูในเต็ดในตอนต่อไป รับรองสนุกแน่ <laughs> ยายไม่โกหกหรอก <laughs> เพราะมันจะบาป ตอนที่สอง สนุกมาก คนสร้างเขาตั้งใจ เป็นกำลังใจที่ดี อย่าลืมกดติดตามนะ มาเป็นแฟนคลับยายน้อยกันนะลูก กดติดตามเยอะๆกดสั่นกระดิ่งติ้งติ้งติ้งด้วยนะ <laughs> สำหรับวันนี้ ยายก็บอกเราเพียงเท่านี้ก่อนนะ เนี่ยเขาบอกให้ยายเดินใหม่อีกรอบ เขาว่ารอบแรกไม่สวย เอาตามใจเขา ว่าไงก็ว่ากัน ยายนะทำตามที่บอก แต่ลูกๆอ่ะอย่าลืมนะที่ยายบอกกด subscribe กดกระดิ่งนะ ถ้าเขาแพนกล้องหรือว่าซูมเอาบ้างก็ดี ยายจะได้ไม่ต้องเดินเยอะ มันเหนื่อยแก่แล้ว เห็นไหม บางทียายก็ล้มหงายเก๋งเข่งติ่งก็มี <laughs> แต่ยายก็ทนได้เพื่อความสุขของลูกๆหลานๆคนแก่นะลูก ต้องช้าๆ ต้องดูแลกันหน่อยนะ อ่ะเข้ามากด subscribe ใช่ไหมช่องแบกกล้องท่องฝันกันเยอะๆนะ <laughs> ยายน้อยรักทุกคนจ้า เจอกันในตอนต่อไปนะ สนุกแน่ๆยายไม่โกหกหรอก มันบาปลูกเอ้ย